สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนเสาวรส กันนะครับ หลังจากห่างหายกันไป หลายวันหลายอาทิตย์นะครับผม ก็เริ่มมีผลผลิตขึ้นมาแล้วครับ ลูก เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มมีผลให้ดูแล้วนะครับ ก็ทยอยกันออกมาครับผม ทยอยกันนะครับ ไม่ถือว่าดก มาก แต่ก็มีผลให้เห็นกันนะครับ ฝนเพิ่งตก หยุด นะครับ เมื่อวานกระหน่ำมาทั้งคืน ก็จะมีเป็นบางโซนนะครับ ดอก เริ่มบาน เริ่มมีผล นะครับ สำหรับ เสาวรสนะครับ ติดบ้างหล่นบ้าง ปะปนกันไปครับผม เล็กบ้างใหญ่บ้าง ผล ลูกเท่ากำปั้นแล้วครับ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่กว่ากำปั้นก็มีนะครับ ผล เสาวรส ครับ ที่ออก ติดลูก ติดดอกออกผล ก็จะเป็นปัญหาในช่วงของหน้าฝนนะครับ ใบเขาจะเหลืองหน่อยนะครับ บางทีก็ ขาดแร่ธาตุขาดอะไรก็ตามนั้นนะครับผม เริ่มออกผล ที่ติดลูกก็ทยอยกันติดครับ ติดลูกติดผลกันครับผม ติดดอกติดลูกครับ ก็ ช่วงนี้ ก็เข้าช่วงฤดูฝน ใกล้ เต็มระบบอย่างเต็มระบบนะครับ นี่ครับ ใบเขาจะหนานะครับบางทีเขาอยู่ด้านบนนะครับ จะไม่เห็นนะครับ เราก็ต้อง เอาเขาลงมานะครับให้เขาหย่อนลงมานะครับ ช่วยให้เขาหย่อน ก็ทยอยกันดอกครับผม ติดลูกมั่งดอกมั่ง ปะปนกันไป เป็นลูกไข่ก็มีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทยอยกันออกนะครับ ทยอยกันออกติดถ้าอย่างนี้ก็เปอร์เซ็นต์ติดลูกครับ ติดลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม สังเกตง่ายๆก็คือ ไอ้พวกเกสรตัวเมียเขาจะโผล่ออกมานะครับ เขาจะโผล่ออกมาเนาะ ถ้า เขาติดลูกนะครับ ช่วงหน้าฝนก็เข้าใกล้ทรงพุ่มเข้าใกล้ พวกนี้ไม่ได้นะครับระบบรากเขาเดินนะครับ เราจะไปเหยียบใส่พวกรากนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับนานๆก็ จะเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ดูแลในเรื่องของหญ้านะครับยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ นะครับ มันก็จะมีเป็นบางโซนนะครับที่ผลเขา ออก เต็มนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็ปล่อยนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลูกเขาโตมาเขาก็จะหย่อน ลงมาเองนะครับนี่ครับ ดวงไฟครับผม เป็นหลอดไฟแล้วครับ ลูกโตๆนะครับ เน้น ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์นะครับ เราจะเน้นให้ลูก โตและดก เพื่อ ก็จะได้น้ำหนัก ในเรื่องของการ ที่เขารับซื้อนะครับ ขายนะครับ จะเน้นเป็นสีเหลืองนะครับ ลูกสีเหลืองนะครับ ถ้าปลูกไว้ขายก็จะเน้นเป็นพวกสีแดงนะครับ พวกไทยนุงนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ พันธุ์ผสม พื้นเมืองบ้าง ไต้หวันบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ติดโรคครับเลือด ก็ทยอยกันออกมานะครับ ทยอยกันออกมานะครับ เนี่ย จะมีต้นนี้นะครับที่เขาป่วยนะครับก็คือ ระบบรากน่าจะมีปัญหานะครับเชื้อรากินต้นนะครับ นะครับ ก็หาทางแก้ไขนะครับตอนนี้ก็คือใช้พวกขี้เถ้าเข้ามาโรยก่อนนะครับ พ่นยาไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ใบเขาจะเหลืองนะครับ นะครับน่าเป็นห่วงมากนะครับเกิดอาการรากเน่านะครับ เดี๋ยวจะเปิด ตรงโคนรากนะครับเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไป ในระบบรากนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเปิดเปิดรากดูนะครับว่าจะให้ออกซิเจนเข้าไปในระบบรากเขาเพื่อ เสริม ออกซิเจนเสริมธาตุอาหารให้ดูดซับอาหาร ให้มากขึ้นนะครับให้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ต้นมันค่อนข้างอ่อนแอเนาะ ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ เราก็จะช่วยในเรื่องของตัวนี้นะครับ ก็ลองดูครับผมฟื้นฟูกันดูครับผม ตรงนี้นะครับน่าเป็นห่วงครับผมไอ้พวกนี้นะครับน่าเป็นห่วงนะครับ เนี่ยครับศัตรูพืชนะครับ มันไม่ใช่แมลงอย่างเดียวนะครับศัตรูพืชนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของพวกโรคต่างๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะพวกเสาวรสอะไรพวกนี้นะครับบางทีดินของเรานะครับขาดแร่ธาตุบางตัวนะครับค่า พี เอช ของดินอ่าไม่สมดุลนะครับ เราก็ต้อง ใช้ พวกเคมีหรือ อ่าวัตถุอินทรีย์เข้ามาช่วยนะครับ เช่นพวกอ่า ขี้เถ้ามั่งปุ๋ยคอกอะไรบ้างนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เข้ามาฟื้นฟูนะครับ ในสภาพของดินนะครับ ดินแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดินร่วนซุยดินเหนียวดินอะไรพวกนี้นะครับ ดินเป็นกรดนะครับ จากดินเป็นกรดก็ปรับเปลี่ยนให้เขาเป็นด่างนะครับ ซึ่งขี้เถ้ามีผลเป็นด่างนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องการปรับปรุงดิน จากกรดให้เป็นด่าง ก็จะเป็นดินที่ดีต่อพืชนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ก็ต้องใช้ในในส่วนของพวกพวกฮิวมิกอะไรพวกนี้เข้ามาเสริมนะครับ เพื่อช่วย ปรับค่าสภาพของดินนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ปลูกสวย รากเดินนะครับ แต่การดูดซึม หรือว่าการกินอาหารหรืออันเนี้ยพวกนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดินมันไม่ดินร่วนซุยนะครับ มันเป็นดินเหนียวนะครับ ดินที่ นานะครับเขาเอามาถมนะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับผม ก็จะใน <coughs> เรื่องของ การเหนียวแน่นพวกอนูของดินนะครับ การคายน้ำต่างๆนะครับ มีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์และวิจัยไปด้วยกันนะครับ ปลูกไปด้วยวิจัยไปด้วยนะครับ ปลูกไปด้วยวิจัยไปด้วยนะครับ พืชที่เขาโตช้ายอดไม่เดิน หรือว่ารากไม่เดินนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นในเรื่องของดินทั้งนั้นเลยนะครับ ดินนะครับสำคัญมากนะครับ ดินเปรี้ยว ดินเค็ม หรือดินมีกรดนะครับผม เนี่ยครับ สังเกตต้นมะพร้าวครับนะ ต้นมะพร้าวก็ใบเหลืองหมดเลยครับผม ใบเหลืองหมดเลยครับ คือช่วงหน้าฝนน่ะ มันดินมันแน่นอยู่แล้ว น้ำมันเยอะอยู่แล้วนะครับ รากเขาจะลอยด้านบน บางทีรากไม่ได้ลงด้านล่างมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเจอดินที่แข็ง เจอดินที่แข็ง รากไม่สามารถ เข้าไปด้านในดินได้ ก็จะลอยอยู่ด้านบน ดิน รากเขาจะลอยอยู่ด้านบน บางทีเขาจะเจอในเรื่องของคนไปเหยียบบ้าง สารเคมีบ้าง แล้วก็ เจอพวกจุลธาตุต่างๆนะครับ หรือว่าพวก ธาตุที่เขาตกค้างในดินนะครับ มันจะไม่ ทำให้ต้น ต้นไม้หรือพืชหรือผลไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโต ได้เหมือนตอนที่เราปลูกมาใหม่ๆนะครับ เราปลูกมาใหม่ๆ เราลองเราใช้พวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าใช้พวก ไตรโคเดอร์มาหรือ สารเชื้อราต่างๆนะครับ รองก้นหลุมอยู่แล้วนะครับ คือเขาก็จะมีการต้านทานของโรคไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาเติบโตมา รากเขาเดินไปไกลเขาหากินไกลแล้ว ก็จะในเจอในเรื่องการอ่อนแอของพวกนี้นะครับแล้วก็การดูดซึมนะครับเข้าไปเลี้ยงที่ใบ ค่อนข้าง ช้า การดูดซึมช้าก็จะโตช้านะครับยอดจะหยุดเดินนะครับในในส่วนตรงนี้เราก็ต้องใช้พวก เคมีไอ้พวกอินทรีย์วัตถุเข้ามาช่วยนะครับอาจจะเป็นพวกน้ำหมัก ชีวภาพอะไรต่างๆนะครับจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเข้ามาช่วยย่อยสลายนะครับในเรื่องของพวกดินพวกอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> ก็จะ ช่วย ฟื้นฟู ในเรื่องของพวกดินกรด ดินเค็ม ดินเปรี้ยว ได้นะครับผม อีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราใส่ปุ๋ยเคมีเยอะเกินไปสารจะตกค้างนะครับเพราะว่าดินมันไม่มันไม่ปล่อยธาตุออกมาให้ดูดซึมนะครับผม มันมีหลายปัจจัยนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับเรื่องการเกษตรนะครับผม ไอผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่รู้ๆหรือว่าศึกษามานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ว่า ผลเขาจะออกมาเป็นยังไง เนาะ โอเคนะครับงั้นก็ไว้ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ พบกัน อี พี หน้านะครับผม